พบแล้ว กับดาวตลกผิวสะอาดมารยาทเรียบร้อย ดาวตลกอีกหนึ่งดวงดาวตลกคู่ขวัญพระเอกวันเฉลิม ดาวตลกจ๊ะเอ๋เบบี้ดาวตลกผิวสะอาดมารยาทเรียบร้อยโอ้โห
แม่มอมพักฉันเนี่ย แกนี่เนาะอยู่ไกลก็วิ่งมาพักกัน โอ้ย เป็นไงล่ะแต่งหน้าตั้งแต่6 โมงเย็น <laughs> ป้าดกว่าจะได้คลอด หน้ายับแล้วยับอีก <laughs> โอ้ยดีอกดีใจแท้ๆได้มาเล่นงานนี่แม่เอ้ย เมื่อคืนนี่นอนเดี๋ยวฝันดอกเดี เดี๋ยวที่เล่าให้ฟังได้แม่ม่อมเด้อ ฉันก็ไม่เห็นรู้จักกับญาติพี่น้องแถวนี้เลยคนตายก็ไม่เห็นรู้จักกันย่าสมพิษมีใหม่นั่นน่ะ ไปเข้าฝันฉัน เดี๋ยวฉันจะเล่าพวกแกฟัง แม่ไปเข้าฝันฉันบอกโอ้ยพี่น้องลูกหลานกูมีหลายหลายพรุ่งนี้มึงไปเล่นลิเก รางวัลอย่างเยอะว่ะ เขามาเข้าฝันฉันนะนี่ คุณย่าสมพิษนั่นน่ะ บอกลูกหลานกูมีตั้งเยอะมีแต่รวยๆทั้งนั้นเลย มึงไม่เล่นลิเกพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาก็ให้รางวัลมึงว่ะ แล้วแกก็กำชับนักกำชับหนา บอกว่าถ้าหากว่าไอ้ดาวตลกชื่อจ๊ะเอ๋ออกมานั่นน่ะ ลูกหลานต้องให้ทุกคนดอกเด ถ้าหากว่าไม่ให้ทุกคนทำบุญไปกูไม่รับว่ะ กูเครียดว่ะ
ออกมาแล้ว
จริงๆนี่เล่าให้ฟังเฉยๆนะนี่
โอ้นั่นเห็นไหมเนี่ย
เอาฉันเล่าให้ฟังเฉยๆนะนี่ มีคนเดียวนี่ลูกหลานนั่นนะ ฝันที่เป็นจริงเอาไหนว่ามีเป็นหลาย มีหลายคนนะบอกให้ทุกคน ตรงไหนอีก โอ้โหทางนี้ดา
ขอบคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับเอ้ยสมน้ำหนามึงออกดึกกว่าหมู เขาเอาไปยัดหาเมิด โอ้ยแต่ก็มีเรื่องจริงอยู่ดอกเนี้ยเมื่อเย็นนี่นะมากินข้าวกันตรงนี้ วันเฉลิมก็นั่งกินข้าวมาดูก็ทำเวที แม่ม่อมก็ไปนั่งคุยเลยเดี๋ยว วันเหลิมวันเหลิมเองกี่จุดทูบยังไงไม่ให้ฝนตกว่ะ งั้นเองก็บนดอกเนาะ วันเหลิมไปจุดหาหลวงพ่อเด้อหลวงปู่เด้อว่ะเดี๋ยวแม่ที่ไปทางนี้เอง แม่ม่อมกำทูบไปตั้งเป็นกำเลยกำไปจุดตรงนี้ ท่องคาถาอยู่ตั้งนานนะแม่เอ้ยท่องไปท่องมาพอวางทูบปั๊วฝนตกหาใหญ่เลย แกท่องคาถาอะไรของแกคุณแม่
แต่ก็หยุดแล้วหยุดแล้ว
แต่ก็หยุดแล้วเราก็เล่นได้ <laughs> ขอบคุณมากครับคุณแม่ม่อมนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจ
โอ้ยขอบคุณมากครับโอ้นี่ชุดที่เท่าไหร่เนี่ยแม่ โอ้ เล่นงานมาเล่นงานคุณแม่ม่อมแม่ม่อม เปลี่ยนชุด20ชุดแล้วอะ นั่งกินข้าวอยู่เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนชุดหนีน้ำก่อนเด้อวะ จะกินหนีน้ำไปไหน ขอบคุณพี่เป้านะครับขอบคุณนะครับขอบคุณชาวบ้านพาด้วยนะครับคุณแม่ฉลวยคุณแม่ทัพแล้วก็คุณแม่น้อยพี่ไผ่นะครับพี่หมูพี่เป้านะครับขอบคุณหลายหลายขอบคุณชาวตลาดดอนขวางด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ อ้าวแล้วลูกหลานแม่สมพิษมาครบหรือยัง
มาคนเดียวอยู่เลย
เนี่ย พี่อำนวยก็ยังไม่ได้มานะ
พี่อำนวยด้วยนี่อยู่ไหนนะพี่อำนวยอยู่ไหนเหรอ พี่อำนวยจ๋าลุกมาเถอะ พี่สมนึกดา มีไหม ไม่มาเนี่ย งานรวมไม่มาเนาะ <laughs> โอ้ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลน้ำใจโอ้ยแต่ก็ติดใจกับเขากับปลา
เป็นไง
แม่ทำอะไรมาก็อร่อยอร่อยครับ อร่อยครับ อร่อยเหลือหลาย
เอาอร่อยยังไง
อร่อยทุกอย่างเลยครับดูสิกองเอ็ดเอ็ดอาลาดอยู่ข้างหลังนั่นนะ อันนี้ของใครฮือ โอ้พี่อำนวยนะครับพี่นึกมีไหมพี่นึกนะ พี่นึกไม่ออกนะมีไหม ฉันก็นึกอยู่ตั้งนานขอบคุณมากครับสำหรับกับข้าวกับปลาที่เอามาให้แม้พอลิเก รถลิเกมาจอดเท่านั้นแหละพากันแย่งกับข้าวนี่ลืมล่ำลืมล่ำลืมล่ำมือซ้ายทีมือขวาทีปากเปิกนี่ให้มันแพร่
แสดงว่ากับข้าวอร่อยมาก
คือเขาลืมมาช่อนมาให้ โอ้ยสะออนแท้ๆต้มไก่นั่นน่ะ สะออนต้มยำไก่จริงๆ
เป็นยังไง
คนไปทางไหนก็เจอแต่ตอนหอม ใบมะกรูดก็หลายหลาย ลาบก็พอลาบผักชีอายะเลย ครับแต่ก็อร่อยอร่อยครับขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวอวยพรให้แม่ครัวก่อนนะครับรับศีลรับพรเด้อแม่ครัวเด้อ โดยเฉพาะแม่ละม่อมที่จุดธูปให้ฝนตก หมดงานคืนนี้ขอให้แม่ครัว เลิกแล้วมีผัวลิเก โอ้ยถูกเอาขอเพลงนี้มาเดี๋ยวจัดให้ แม่ครัวคนดีคืนนี้ผัดหมี่จะกระทา อย่าลืมนะจ๊ะผัดให้ลิเกกินหน่อย ใส่หมูมากๆใส่ผักน้อยๆผัดให้อร่อย อย่ ลืมนะจ๊ะ แม่ครัวใจดีคืนนี้ครัวมีจักรทา อย่าลืมนะจ๊ะครัวให้ลิเกกินหน่อย ใส่หมูเยอะๆใส่ผักน้อยๆผัดให้อร่อย อย่าลืมนะจ๊ะ ลิเกตากะ พระเอกตากะ นางเอกตากะ ท่านยิ่งชาโมก โอ้ยชอบแต่แท้พัดหมี่แม่เมื่อเย็นก็มา แม่ตอนหมูตอนเท่ากำปั้นนู่นน่ะ ถามจริงๆมีดแม่ครัวไม่คมเนี่ย แม่ตอนไอ้ยังใหญ่ดอกเดียครับแต่ก็อร่อยครับผม จ๋า ขอเพลงอะไรแม่ แม่แกขอสี่ยันพระเลยยังไม่พออีกเนี่ย พระออกมาแม่ก็ขอสี่พระนั่นน่ะ แต่เดี๋ยวที่จัดให้เด้อแม่เด้อรอสักแป๊บหนึ่งครับผมเองครับมีชื่อว่าเจ้าเต่าครับ เต่าก็เขียนไม่ยากหอหีบตะละอีตะละอำอ่านว่าเต่า เรียนป.6 ตกป.1 ดอกเดียฉันนี่นะ ครับผมเต่านามสกุลมีใหม่ เป็นลูกหลานเจ้าภาพเป็นญาติห่าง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  ห่างมากมายก่ายกองครับพ่อเองครับเป็นลูกชายของพ่อแสนตีเพชรกาพ่อผมมีผมเป็นลูกชายคนเดียวอยู่ไปอยู่มาดันมีน้องชายเพิ่มมาอีกคนหนึ่งแต่น้องชายฉันคนนี้มีชื่อว่าสุริฉันพูดถึงน้องสุริฉันนะแม่นะแต่งตัวแม่ฉันไม่เชื่อเลยว่าสุริฉันจะเป็นผู้ชายฉันมั่นใจว่าสุริฉันต้องเป็นผู้หญิงอย่างแน่นอนมันมีอะไรปิดบังฉันอยู่เดี๋ยววันนี้ต้องลงไปถามน้องสุริฉันว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายใครพากูพูดพิษเลยลิ้นกูพันก็เหงือกละไปถามดูว่าน้องเป็นผู้หญิงหรือชายถ้าหากรู้เป็นผู้หญิงวันไหนจะขอแต่งงานเลยโอ้โอ้ไฟไหม้บ้านละโอ้โอ้ไฟไหม้บ้านละโอ้มันเหลือแต่เสาและคาไม่มีอยากรู้ไหมไปเผาบ้านแกดูสิอยากรู้ไหมไปเผาบ้านแกดูสิ เดี๋ยวไปหาน้องก่อน
ไปหาสุริฉัน